ดีเจบุ๊กโกะเคลียร์ดราม่าคอน BTS ขอโทษที่เป็นตัวแทนหมู่บ้านที่ไม่น่ารัก อีกหนึ่งคนดังในวงการบันเทิงที่ชื่นชอบและคลั่งไคล้เจ็ดหนุ่มวง BTS อย่างมากอย่างดีเจบุ๊กโกะธนพันธ์ บุรณาชีววิไลที่ล่าสุดเจ้าตัวถึงกับทุ่มเงินบินไกลไปถึงอเมริกาเพื่อไปคอนเสิร์ต BTS โดยมีภาพบางส่วนมาโพสต์ถึง Instagram ให้แฟนคลับได้ชมกัน ถือว่าเป็นตัวแทนบ้านรุ่นใหญ่เลยทีเดียว ซึ่งทราบว่าดีเจบุ๊กโกะมี plan ดูคอนเสิร์ตในวันที่ 28 พฤศจิกายน ด้วยความที่ไปหาบัตรในวันที่ 27 ที่หน้างานและเกิดเรื่องราวเข้าคอนเสิร์ตโดยไม่มีบัตร ส่วนหลายคนสงสัยว่าเธอนั้นเข้าคอนเสิร์ตได้อย่างไร ล่าสุดดีเจบุ๊กโกะอัดคลิปชี้แจงว่าไปถึงหน้างานทีมงานตรงนั้นบอกว่าเข้าเลยไม่ตรวจบัตรแล้วไม่ตรวจกระเป๋า รับคิดน้อยไปไหม คิดน้อยไปพี่ขอโทษตอนแรกก็ลังเลว่าไม่อยากเข้าไปเลย แต่ก็เห็นหลายกลุ่มเข้าไปก็เลยเดินตามเข้าไป ด้วยความที่รู้สึกว่าทำตัวไม่น่ารักและเป็นตัวอย่างไม่ดี รู้สึกไม่สบายใจจึงออกมาขอโทษและขอยอมรับผิด ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ยอมรับว่าไม่น่ารักจริงๆ ก็อยากเข้าไปถ่ายให้ทุกคนดูจริงๆ ขอโทษที่ทำตัวเป็นแทนหมู่บ้านที่ไม่น่ารัก ยืนยันว่าการเข้าไปคือการไปยืนเกาะขอบไม่ได้ไปแย่งที่นั่งใครสำหรับใครที่ตอบว่าอยู่ก็ไม่เป็นไรเข้าใจ ยังไงก็ขอโทษด้วย ส่วน plan เข้าดูคอนเสิร์ตวันที่ 28 พฤศจิกายนคือซื้อบัตรจริงๆ